สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อยู่กับสมพรเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มาเล่นบ้านจ้าเพื่อนๆ มาเยี่ยมเยียนบ้านเนาะ มางานศพแม่ป้าเนาะจ้าเนาะ เป็นพี่สาวอีแม่เนาะจ้า พี่สาวแม่ ก็เลยได้มีโอกาสมาบ้าน บ่ได้มาโดนแล้ว มาเบิ่งหน้าบ้านนะเพื่อนๆ รอบๆ บ้าน เบิ่ง ต้นไม้ก็ขึ้นท่วมเบิดละพุ้น มีแต่ต้นใหญ่ๆ แต่ก็ร่มรื่นดีอยู่ เย็นดีอยู่จ้ะ โอ้ ชมรอบๆ บ้านเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ บ้านสมพร <laughs> น้องกับแม่อยู่จ้ะ เบิ่งหน้าบ้าน โอ้ ต้นบักลำไย ต้นใหญ่คักพุ้นน่ะ ใหญ่คัก เบิ่งแน่พุ้นน่ะ ต้นบักมี่ เอาให้ชมส่ำนี้แล้วนะจ้าเพื่อนๆ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า